แฝดสามคนนี้ดูสดใสน่ารัก สร้างรอยยิ้มให้กับคุณตาคุณยายได้เสมอ แต่ก่อนจะมาถึงวันนี้ หนูน้อยแฝดสามเคยผ่านวินาทีแห่งชีวิตมาแล้ว ทั้งจากการคลอดก่อนกำหนด และความผิดปกติที่แฝงมาพร้อมกัน
เสี่ยงเสี่ยงหมดทั้งสามคนครับ ที่แรกนึกว่าจะบ่ได้เลี้ยงจากคนนะครับมันมันตัวเล็กเกิน แต่ว่าคนที่หนึ่งจะมีโรคหัวใจนะครับเป็นโรคหัวใจหัวคนที่สองนี่เพิ่นจะมีอาการปอดบ่ดี ถ้าเมื่อยคืออย่างแน่คือกินน้ำกินนมสมัครปุ๊บจะหยุดหายใจทันทีเลย
ในช่วงเวลาที่กำลังอับจนหนทาง สิ่งที่ช่วยให้ทั้งห้าชีวิตผ่านพ้นไปสู่วันใหม่ได้ คงมีเพียงกำลังใจเท่านั้น
คุณยายมีความรู้สึกว่าน้องต้องรอดค่ะเฮาไปให้กำลังใจน้องสิคล้ายๆกับน้องมองเฮานะคะยายก็บอกให้สู้ยายก็สิสู้ถ้ายายสู้ซื้อยาให้แล้ว เออหนูก็ต้องสู้ค่ะ ก็ยายก็สิหาเต็มที่ค่ะ
และด้วยความช่วยเหลือจากกองทุนวันศรีนครินทร์ช่วยจุดประกายความหวัง ทุกคนจึงเปรียบเสมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง
ค่ะก็ขอขอบคุณทั้งกองทุนวันศรีนครินทร์ค่ะที่ยื่นมือเข้ามาซอยดูแลน้องค่ะดูแลครอบครัวของฉันค่ะ
ขอบพระคุณมากๆครับที่ที่ซอยก็สั่นเนี่ยผมตาเลี้ยงเลี้ยงหลานบ่ใหญ่ปานนี้ถ้าถ้าเพิ่นบ่ซอย
ขอบคุณที่รักษาน้องให้น้องได้กลับมาเดินได้คุยรู้เรื่อง
ขอบคุณมากครับที่ทำให้ฟุกกลับมามีความหวังในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
ขอขอบคุณกองทุนวันศรีนครินทร์ ที่ทำให้น้องออยมีชีวิต ดีขึ้น
ร่วมบริจาคสมทบกองทุนวันศรีนครินทร์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยรายได้น้อยที่มีข้อจำกัดในการรักษาพยาบาล ขอเชิญชมรายการพิเศษวันศรีนครินทร์วันเสาร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาทางช่อง เอ็น บี ที ชีวิตยังมีหวังด้วยพลังแห่งการให้